สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารจานเด็ดที่เป็นหัวใจของอาหารฝรั่งเศส นั่นก็คือ เนื้อวัวบูร์กิญอง นี่ไม่ใช่แค่สตูธรรมดานะครับ นี่คืออาหารรสเลิศที่ผสมผสานรสชาติอย่างลงตัว เป็นผลงานชิ้นเอกที่จะทำให้ต่อมรับรสของคุณเต้นระบำ ลองนึกภาพเนื้อวัวนุ่มชุ่มแช่อยู่ในซอสเข้มข้น หอมกลิ่นไวน์และความหวานของหัวหอมคาราเมล น้ำลายสอ หรือยังครับ กดติดตามและมาร่วมผจญภัยในโลกอาหารไปกับผม คุณต้องไม่พลาด อาหารจานนี้ถือเป็นบททดสอบสำหรับเชฟทุกคน เป็นการทดสอบความอดทน ทักษะ และความรักในอาหารรสเลิศ แต่เชื่อผมเถอะ ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ากับความพยายามอย่างแน่นอน พร้อมที่จะลงมือทำกันหรือยัง ไปกันเลย อาหารทุกจานเริ่มต้นจากจินตนาการเราไม่ได้แค่วัตถุวัตถุดิบปังแต่เรากำลังสร้างสรรค์ประสบการณ์ เป้าหมายของเรา คือการทำเนื้อวัว บูกียังให้ลอยจนคุณยายต้องอิจฉา แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย การเลือกเนื้อวัวที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญมาก เรากำลังมองหาเนื้อที่มีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่สามารถทนต่อการเคี่ยวเป็นเวลานานได้ เนื้อส่วนไหล่ติดซี่โครงเป็นตัวเลือกดั้งเดิม แต่กลัวที่จะทดลองกับเนื้อส่วนเนื้อส่วนอื่น เช่น ซี่โครงหรือบริสเกต และอย่าให้ผมเริ่มพูดถึงไวน์เลย นี่ไม่ใช่เวลาที่จะนำไวน์ราคาถูกที่คุณซ่อนไว้หลังตู้กับข้าวออกมา ไวน์เบอร์กันดี คุณภาพดีเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับรสชาติแบบฝรั่งเศสแท้ๆ ที่นี่มาพูดถึงวัตถุดิบกัน เราต้องการกองทัพรสชาติที่จะมาพิชิตอาหารจานนี้ เรามีเนื้อวัว ไวน์ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของนักแสดงสมทบ หัวหอม แครอทเซเลอรีสามสหายแห่งรสชาติ จะเป็นฐานของซอสของเรา แต่เรายังไม่หยุดแค่นั้น กระเทียม ใบกระวาน โหระพา และมะเขือเทศเข้มข้นเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มความลึกและความซับซ้อนให้กับรสชาติ และเพื่อเพิ่มความพิเศษ เราจะใช้เบคอนรมควัน ใช่แล้ว คุณได้ยินถูกต้อง เบคอนรมควันทำให้ทุกอย่างดีขึ้น จำไว้ว่า คุณภาพของวัตถุดิบเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่ากลัวที่จะลงทุนกับวัตถุดิบดี ตอมรับรสของคุณ จะขอบคุณคุณ เอละ พูดมากพอแล้วมาเริ่มทำอาหารกันเลย อย่างแรกเลยเราต้องย่างเนื้อวัวจนเป็นสีน้ำตาลสวยทุกด้าน นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก การย่างเนื้อจะช่วยล็อกน้ำในเนื้อ และเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติ ที่คุณไม่สามารถหาได้จากวิธีอื่น เมื่อเนื้อวัวของเรากลายเป็นสีน้ำตาลสวยแล้ว และเราจะนำมันออกจากหม้อและให้ผักในเวลาใช้แสงบาง เราต้องการให้หัวหอมมีสีคาราเมลสวยงามและแครอทนุ่ม นี่คือจุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์ที่นี่ ถ้วยเบอร์กันดีชั้นเลิศลงไปแล้ว เคี่ยวขูดเศษอาหารอร่อยควยที่ติดก้นหม้อขึ้นมาเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าดีแคสมัน จะช่วยเพิ่มความเข้มข้นของรสชาติจนคุณต้องเลียจานจนสะอาด ขั้นตอน ขั้นตอนที่ห้าหอมสมุนไพรและเครื่องเทศ ถึงเวลาใส่สมุนไพรและเครื่องเทศแล้วบูเกตกานีกิ่งโหระพาใบกระวานสองสามใบ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ซอสของเราหอมเย้ายวนใจ และอย่าลืมเกลือและพริกไทยเล็กน้อยเพื่อปรุงรสทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ กุญแจสำคัญคือความสมดุล เราไม่ต้องการให้รสชาติในรสชาติหนึ่งกลบรสชาติอื่นๆ จำไว้ว่าเรากำลังสร้างสรรค์ซิมโฟนีแห่งรสชาติ คอยดูหม้อไว้ และอย่าลืมคนเป็นครั้งคราว เราต้องการให้แน่ใจว่าทุกอย่างสุกอย่างทั่วถึงและซอสข้นกำลังดี ขั้นตอนที่หก อดทนไว้เพื่อน การเต้นรำอย่างช้าของรสชาติ ตอนนี้มาถึงส่วนที่ยากที่สุด การรอคอย เนื้อวัวบูกิยงเป็นอาหารที่ต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลาได้รสชาติทั้งหมดผสมผสานและพัฒนาเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริง เรากำลังพูดถึงเวลาเป็นชั่วโมง ไม่ใช่แค่นาที เคี่ยวไฟอ่อนนั้นนานนานนั่นแหละ เคล็ดลับปล่อยให้หม้อนั้นเคี่ยวบนเตาเติมเต็มห้องครัวของคุณ ด้วยกลิ่นหอมที่น่าทึ่งที่สุด นี่เป็นเวลาที่จะพูดคุยกับคนที่คุณรัก อ่านหนังสือ หรือแม้แต่จิบไวน์สักแก้วอดทนต่อการเปิดฝาหม้อ เราต้องเก็บความร้อนไว้ข้างใน เพื่อให้เนื้อวัวทำหน้าที่ของมันเชื่อมั่นในกระบวนการ แล้วคุณจะได้รับรางวัลเป็นอาหารที่คุ้มค่ากับการรอคอย ขั้นตอนที่เจ็ด ชัยชนะและการเปลี่ยนแปลง การเปิดเผยอันยิ่งใหญ่ หลังจากรอคอยมาหลายชั่วโมง ช่วงเวลาแห่งความจริงก็มาถึง คอยไล่เปิดฝาหม้อออก แล้วสูดดมกลิ่นหอมหวนใจที่โชยมาทักทาย เนื้อวัวควรจะนุ่มจนเปื่อย ซอสเข้มข้นและเนียนนุ่ม และผักสุกกำลังดี นี่คือความฝันของนักชิม ชิมรสชาติและปรุงรสเพิ่มเติมได้ตามต้องการ ใส่เกลือเล็กน้อย เติมพริกไทยอีกนิด ทั้งหมดนี้คือการปรับแต่งรสชาติให้ถูกใจคุณ จำไว้ว่าการทำอาหารคือการทดลอง อย่ากลัวที่จะปรับสูตรนี้ให้เป็นของคุณเอง โดยเพิ่มเอกลักษณ์ของคุณลงไป การเติมคอนยักเห็ด หรือแม้แต่โรยสมุนไพรสดๆลงไป สามารถแย่ ขั้นตอนที่ แปด มัดดกตกทอดบนจาน แบ่งปันความอร่อย และตอนนี้ส่วนที่ดีที่สุด แบ่งปันผลงานสร้างสรรค์ของคุณกับทุกคน เสิร์ฟเนื้อวัวบูกียงร้อนในชาม ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนได้รับเนื้อนุ่มๆ และซอสแสนอร่อยอย่างทั่วถึง จับคู่กับขนมปังแข็งเทง สำหรับจิ้มซอสและสลัดผักสดๆ เพื่อตัดเลี่ยนขณะที่คุณกำลังลิ้มลองคำแรกดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้น ปล่อยให้รสชาติหลอมละลายในปากและซาบซึ้งกับการเดินทางพาอาหารจานนี้มาสู่โต๊ะอาหารของคุณ ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบไปจนถึงกระบวนการเคี่ยวไฟอ่อนๆทุกขั้นตอน ได้นำไปสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขในการทำอาหาร จำไว้ว่าการทำอาหารเป็นมากกว่าการทำตามสูตรอาหารมันคือการสร้างความทรงจำที่จะคงอยู่ตลอดไป ดังนั้น รวบรวมคนที่คุณรักทวนให้ตัวเองสักแก้ว และเพลิดเพลินกับผลงานของคุณ ขั้นตอนที่เก้าแล้วพบกันใหม่ ทานให้อร่อยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน เนื้อวัวบูกียงสุดคลาสสิก อาหารจานเด็ดที่รับรองว่าจะสร้างความประทับใจให้กับนักชิมทุกคน จำไว้ว่าการทำอาหารคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ดังนั้น อย่ากลัวที่จะทดลอง สร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือ ขอให้สนุก หากคุณสนุกกับการผจญภัยในโลกอาหารครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และสมัครรับข้อมูลช่องของฉันเพื่อรับสูตรอาหารแสนอร่อย และเคล็ดลับการทำอาหารเพิ่มเติม และอย่าลืมติดตามวิดีโอของฉัน ซึ่ง ซึ่งฉันจะมาสาธิตวิธีทำเครื่องเคียงที่สมบูรณ์แบบสำหรับเนื้อวัวบูกิยงของคุณ แล้วพบกันใหม่ ทานให้อร่อยนะครับ